Hi สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้พาน้องสกายออกจากบ้านนะคะ เป็นมื้อที่หิมะตกนะคะ น้องสกายเปิดประตูได้ก็ย่างตั้งในตั้งในตั้งในออกมาเลยนะคะ <laughs> หม่ามี้บ่ทันปิดประตูแล้วนะคะ น้องสกายย่างมาก่อนค่ะ หม่ามี้ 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 สกายอยากเล่นหิมะ หม่ามี้ครับ หม่ามี้ครับ น้องสกายอยากเล่นหิมะครับ <laughs> เป็นมื้อหิมะตกหนักนะคะ น้องสกายอยากออกมาข้างนอกนะคะ งอแงนะคะ หม่ามี้ก็เลยพามาย่างเล่นข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ กำลังย่างเล่นนะคะ ย่างเล่นหิมะนะคะ หม่ามี้ หม่ามี้ครับ มาทางนี้ หม่ามี้ครับ น้องสกายนะคะ ย่างหลบไปหลบมาอยู่หั่นล่ะค่ะ น้องสกายนะคะ วิวหิมะงามงามค่ะ หิมะกำลังตกแล้วนะคะ ตกแต่เมื่อคืนนะคะ หิมะ เห็นบ่คะ เทิงหลังคา เทิงต้นไม้ เทิงพุ่มไม้ มีแต่หิมะนะคะ กำลังงามเลยนะคะ นำถนนก็มีแต่หิมะ เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยสีขาวของหิมะนะคะ หิมะขาวเต็มหนึ่งค่ะ น้องสกายกำลังเล่นนะคะ นี่ หม่ามี้ หม่ามี้ เล่นหิมะกันหม่ามี้ หยุดก่อนหม่ามี้ ไปทางพู้นลูก ไปทางพู้นลูก หม่ามี้เอิ้นนะคะ <laughs> เอิ้นลูก ไปไปไป หม่ามี้จูงแขนย่าง เหมือนย่างไปทางพู้น ไปทางพู้น แดดกำลังเริ่มส่องนะคะ พี่น้อง กำลังเป็นยามมื้อเช้านะคะ แดดอ่อนๆนะคะ อากาศเย็นนะคะ ต้องใส่เสื้อหลายๆ ตัวนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหิมะตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหิมะตกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นำทางก็มีแต่คนย่างนะคะ เพราะว่าเขาบ่ทันได้กวาดถนนนะคะ มันยังเช้าอยู่นะคะ นี่ค่ะ ฮอยคนย่างไปเฮ็ดงานนะคะ ยังเช้าอยู่ ถนนบ่ทันได้กวาดเลยนะคะ ทั้งหลังคารถ ทั้งกิ่งไม้ก็มีแต่หิมะนะคะ หิมะเต็มเมืองเลยค่ะ ขาวเต็มเมืองเลยค่ะ งามงามค่ะทุกคน ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศตอนช่วงหิมะตกแล้วมาให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ หิมะขาวเต็มถนนเลยค่ะ น้องสกายนะคะ น้องสกายกำลังย่างตั้งในตั้งในตั้งใน หม่ามี้ หม่ามี้ มาทางนี้ หม่ามี้ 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 เออ รถไผวะหม่ามี้ รถเฮาบ่ หม่ามี้ถามนะคะ <laughs> น้องสกายย่างเล่นชมวิวหิมะนะคะ หนาวค่ะทุกคน อากาศเย็นนะคะ แต่ว่าก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวหลายๆ โตนะคะ ถุงมือถุงเท้านะคะ นี่ค่ะ น้องสกายนะคะ น้องสกาย หม่ามี้ครับ หม่ามี้ครับ ไปทางนั้นหม่ามี้ ไปไป หม่ามี้สิพาไปทางนั้นลูก ไป Say hi นะลูก Say hi สวัสดีครับ สวัสดีครับ Say hi <laughs> นี่ค่ะ ย่างตั้งใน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 นะคะ น้องสกายอยากย่างเล่นทางนอกนะคะ <laughs> Hi เนี่ยลูก Hi สวัสดีครับนาย <laughs> ยิ้มใส่กล้องนะคะ น้องสกายนะคะ <laughs> กำลังม่วนนะคะ เล่นหิมะ อยากย่างเล่นหิมะนะคะ น้องสกาย ไปไปไป หม่ามี้สิพาไปทางนั้นลูก ไปเบิ่งทางนั้นปะลูกปะ จะงามปะ ย่างตั้งในตั้งในสองแม่ลูกนะคะ นี่ค่ะ วิวงามงามค่ะ ทางหลังคาก็มีแต่หิมะนะคะ ทุกคนเบิ่งติล่ะค่ะ ภาพบรรยากาศหลังหิมะตก นำพุ่มไม้นำกิ่งไม้ก็มีแต่หิมะนะคะ ขาวงามทั้งเมืองเลยค่ะ นี่ค่ะ หิมะตกหนักค่ะ นี่ค่ะ น้องสกายกับมัมมี่นะคะ มัมมี่ครับ ผมอยากลงย่างครับ มัมมี่ครับ ไปไปลูก ไปไป ย่างก็ย่าง ว่าซั่น พอปล่อยย่างได้ น้องสกายย่างแล่นตั้งในตั้งในตั้งในไปทางพุ้นล่ะค่ะ <laughs> ถามมัมมี่ก่อน ถามมัมมี่ก่อน บ่ถามมัมมี่เลยค่ะ พอปล่อยลงย่างได้แล่นเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ ข้างหลังก็งามงามค่ะ ต้นไม้ต้นสนนะคะ มีแต่หิมะนะคะ น้องสกายครับ สกายครับ หันมาหามัมมี่ก่อนลูก สกายครับ รอมัมมี่ก่อนลูก สกายครับ นี่นะคะ น้องสกายค่ะ อยากเล่นหิมะแฮงนะคะ หนาวค่ะ หนาว แต่ว่าเพิ่นก็อยากเล่นหิมะนะคะ น้องสกายอะพาอันมัมมี่ย่างไปทางนั้นนะคะ มัมมี่ครับ มาทางนี้ครับ ไปไป จูงแขนกันย่างลูก จูงแขนกันย่างลูก <laughs> บ่จูงแขนบ่ได้นะคะ ก็สั่นแล่นนะคะ น้องสกาย <laughs> แล่นไปเลยนะคะ น้องสกาย นี่ค่ะ อยากไปเล่นไปละค่ะ นำบ่ทันไปละค่ะ มัมมี่ครับ มัมมี่ครับ ทางนี้ครับ ตังใน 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 ไปละค่ะ ไปเล่นหิมะทางนั้นละค่ะ <laughs> บรรยากาศงามงามค่ะ ทุกคน ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งนะคะ มาเบิ่งนำกันนะคะ เอาภาพบรรยากาศงามๆมาฝากนะคะ หลังหิมะตกนะคะ นี่ค่ะ สิพาย่างไปเล่นทางนั้นนะคะ ทางนั้นมีทางย่างงามๆค่ะ กิ่งไม้ กิ่งไม้ พุ่มไม้ข้างบนมีแต่หิมะนะคะ แดดอ่อนๆกำลังส่องนะคะ กำลังงามนะคะ แสงแดดอ่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้านะคะ ประมาณ 7 โมงครึ่งๆนะคะ 7 โมงเช้านะคะ นี่ค่ะ น้องสกายย่างไปย่างตั้งน้อยตั้งน้อย จูงแขนมัมมี่ไปทางนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งรถ หลังคารถก็มีแต่หิมะนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ทั้งทางย่างนี่ต้องย่างดีๆนะคะ ย่างบ่ดีมื่นตะหลูดก้นขี้ทั่งเลยค่ะ ต้องย่างระวังระวังนะคะ มันสิมื่นนะคะ นี่ถนนตรงที่เขากวาดแล้วนะคะ เขาเกตหิมะออกนะคะ มันเกตได้ส่ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าหิมะมันหลายแฮงค่ะ มันเกตบ่เกลี้ยงบ่เบิดนะคะ ต้องย่างระวังระวังนะคะ ถ้าเกตแนวนี้ มื่นตะหลูดก้นขี้ทั่ง ดากขี้ทั่งเลยเด้อค่ะ เจ็บเด้อค่ะนี่ ต้องค่อยๆย่างระวังระวังนะคะ พุ้นค่ะ บรรยากาศงามงามค่ะ เห็นบรรยากาศงามๆจั่งซี้ก็เลยอยากถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ ว่าบรรยากาศทางนี้งามงามค่ะ หลังหิมะตกนะคะ นี่ค่ะ น้องสกายครับ น้องสกายครับ หันมาเบิ่งกล้องนำมัมมี่ก่อนลูก มาถ่ายคลิปกันลูก น้องสกายครับ Say hi นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยลูก <laughs> น้องสกายเริ่มหนาวแล้วนะคะ สิพาน้องสกายเข้าห้อง กลับเข้าห้องนะคะ น้องสกายเริ่มหนาวบ่ยอมกลับนะคะ <laughs> บ่อยากเข้าห้องไหมคะ มีแต่อยากย่างไปอย่างเดียวนะคะ ย่างเดินอย่างเดียวนะคะ น้องสกาย ไปทางนั้นมามี มามีไปทางนั้นปะครับ มามีครับ ไปทางนั้นปะ ทางนั้นงามงาม มามีครับ ไปไปไปลูก เข้าบ้าน เข้าบ้านนะ มามีเอิ้นเข้าบ้านนะคะ ไปไปไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน มามีว่านะคะ มันหนาวลูก มันหนาว ไปไปย่างกลับบ้านเฮา กลับบ้านเฮา หนาวหนาวหนาว มามีว่านะคะ น้องสกายบ่อยากเข้าบ้านนะคะ น้องสกายยังอยากเล่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ฮอยถนน ตามถนนทางย่างคนนะคะ มีแต่ฮอยคนย่างนะคะ เพราะว่ามันเกตออกบ่เบิดนะคะ หิมะหลายนะคะ นี่ค่ะ คุมกันนะคะ สองแม่ลูกอยากพาลูกเข้าบ้านนะคะ คุมกันไปสองแม่ลูก น้องสกายเข้าบ้านลูก คุมน้อง คุมอ้ายกลับบ้านนะคะ กลับเข้าบ้านเพราะว่ามันหนาวนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศทางย่างงามงามค่ะ เก็บภาพบรรยากาศงามๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ วิวงามแฮงค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ไปไปลูก เข้าบ้าน เข้าบ้าน สิพาลูกย่างเข้าบ้านนะคะ ย่างกลับบ้านเพราะว่าลูกเริ่มหนาวแล้วนะคะ น้องสกายเริ่มหนาวแล้วนะคะ จมูกแดงเบิดละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศทางย่างนะคะ ค่ะ นั่นเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคน ยังเป็นน้ำแข็ง เป็นหิมะเบิดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะคะ บรรยากาศงามๆทางนี้นะคะ ฝากติดตามนำนะคะ น้องสกายครับ ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ บ๊ายบายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ